ยิงยิงมัน ยิงมัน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  นี่ เอาเรื่องศาสตร์เนี่ยเนาะ เดี๋ยวกูจัดได้อย่างสะสมนะด้วยไง ยิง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 ดิมาดิมาดิมาดิโอ้โหมาดิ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  มาดิมาดิ โอ้โหเรียบร้อยหายหายมาดิครับผมกล้ามาคนเดียวโอ้โหแม่งก็ถอดไอ้กันแน่ โอ้โหกล้ามันได้ skill ก็ดีๆอะยิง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 เรียบร้อยเอสโอ้โห คนเดียว5 ตัวก็โทรเลยแค่
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่อีกแล้วนะฮะซัมมี่นะครับผมกับเกม ROV นะครับผมวันนี้เราจะมา เล่นเอลสุนะครับก็เคยเห็นคนอื่นเขาเล่นนะแบบ ออกโอมิอาร์มนะครับ <laughs> พวกได้แข่งและคนอื่นเล่นนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่า ใช่ครับมันยิงแรงครับเอลสุนะครับออกโอมิอาร์มยิงแรงต่อเมื่อมันใช้ skill นะครับมันใช้ skill แล้วมันถึงออกโอมิอาร์มนะฮะ ถ้าเกมนำมาออกได้นะครับแต่เกมตามไม่สมควรนำออกนะครับวันนี้จะมาเล่นดูนะครับว่ามันไม่ควรออกนะฮะโอมิอาร์มเนี่ยนะครับ บอกก่อนเลยนะฮะ มันควรจะออกเป็นทารอนนะครับเซตที่จะใช้กันอย่างนี้นะมุรามาสะอันนี้นะทารอนแล้วก็นี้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 ก็เกิดแล้วก็ดูดเลือดนะครับผมมันไม่ควรออกนะครับ โอมิอาร์มทำไมมันถึงไม่ควรออกนะครับเพราะว่าเอลสุมัน skill ช้านะครับมันไม่ใช่เป็นตัวที่ skill ไวหรือว่า skill ต่อเนื่องนะครับมันไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบเข้าไป skill ใกล้ๆแล้วโดนตุ้มต่ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำแล้วยิงตุ้มต่ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำได้นะฮะนอกจากมันจะแม่นจริงๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันช้านะกว่าจะ skill ได้แต่ละหนึ่งดอกนะครับ มันก็ซึ่งไม่เหมาะต่อการที่จะออกโอมิอาร์มได้อย่างไรนะฮะ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับว่ามันสมควรออกไหม ยิงก่อนนะ ยิงเด้ เด้เนี่ยนะฮะ มันช้านะฮะตัวมันช้ามากนะครับ First Blood นะครับอาทิตย์ผมโดนฆ่าไปแล้วหนึ่งตัว มันช้ามากมันไม่ควรออกโอมิอาร์มนะมันควรจะออกเป็นทารอนนะครับ โอเคนะผมก็จะออกเป็นรองเท้าตีไว้นะครับตอนนี้ก็เทลหายไปแล้วฮะ ปึ๊บมาแล้วนะ ปุ้มยิงคลิปก่อนเลยฮะ ไม่มีอะไรมากครับโหสวยครับนาคอสครับ ผมก็ได้ยิงเทลต่อเทลไปก่อนนะ ปักหนึ่งดอกฮะ เดี๋ยวนะ skill ขึ้นดีเลยฮะ โอ้ไม่โดนฮะ หายแล้วเอ้ยใจเย็นอ๋อบอกใครวะ บอกกูหรือเปล่า ฝั่งตรงข้ามเป็นซูก้าฟาร์มนะฮะ มาแล้วฮะมีลำมาด้วยยิงดิลำมาก็ยิงดิลำมาก็ยิงดิ พาเทลมาด้วยเหรอ โอ้โหมาโดนดิ ยิงนะยิงนะยิงนะ พาเทลมาแล้วไงครับ นี่ไงดูดเลือดเหรอดูดเลือดเหรอลำดูดเลือดเหรอ ยิงคลิปก่อนนะ โอเคนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำอะไรอันแน่อย่านะอย่าอย่าแตกอะ <laughs> เยอะครับไม่มีใครขึ้นมาช่วยผมเลยฮะแล้วส่วนอลิสก็ลงไปอยู่ข้างล่างตรงกลางนู่นนะฮะ ผมก็ตายเป็นที่เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เคลียร์คลิปแล้วนะ แต่ว่าไม่ไหวฮะมีซูก้าอยู่นะฮะ มันเป็นตัวล้วงชั้นยอดเหมือนกันนะครับฝั่งเราอ่อนมากครับตอนนี้ บอกตามตรงฮะ ตึบตึบสวยครับผม สวยครับสวยครับพี่สวย สวยครับผมสวยครับสวยครับยิง ยิง ยิงมันดิ ยิงมันยิงมัน ยิงมัน ยิงมัน ยิงมันซูก้าเหรอแตกไปเลย
กากทุกคนยกเว้นกู
มาเดมาเดซูก้าก็มา เดี๋ยวนะผมว่าผมโดนมากังก้าดักอยู่นะผมไม่สามารถที่จะไปได้ฮะ แอบก่อนฟอร์เรนเข้าแล้วฮะฟอร์เรนเข้าแล้ว ปากเรียบร้อยครับ2 ตัว
โอ้ยทีมกาก
เรียบร้อยครับ อย่ามาดูถูกเทพเอลซูผมนะ ผมก็ระดับประเทศเหมือนกันนะ จิ๊บจิ๊บติด top ระดับประเทศเหมือนกันนะ โอเคนะตอนนี้มีเคลียร์แล้วนะ เฮ้ยอารามสวัสดีเพื่อนฮัลโหลอย่านะอย่านะ ผมต้องเคลียร์คลิปก่อนเลือดผมน้อยมันไม่มีตัวขึ้นมาช่วยผมนะทุกคน เพื่อนไม่ขึ้นมาช่วยผมผมลำบากมากครับตอนนี้ ผมพยายามเคลียร์คลิปให้ไวที่สุดนะครับตอนนี้ ต้องกลับบ้านก่อน อย่างนั้นผมตายฮะน้องๆ เทลสอยป้อมผมแตกแน่เลยเฮีย <laughs> ไม่มีใครขึ้นมาช่วยผมมาผมไม่สามารถที่จะสามารถต่อกรกับฝั่งตรงข้ามได้ทุกคน มันมีอารมณ์ไงประเด็นน่ะ โดนจับดีเทลฟรีจัดอะนะฮะ
Keep an eye on Abyssal Dragon.
ไม่รู้นะครับว่ามีคนลาหรือเปล่านะ แต่ผมต้องวางหวานไว้ก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองครับ แล้วก็เคลียร์คลิปไปครับผม เดี๋ยวเซียนมาแล้ว ตอนนี้ โอเคนะผมต้องเข้าไปวางหวานก่อน โอเคนะเทลอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ โอเคได้อยู่ฮะเฮ้ยเตียวเซียนเตียวเซียนเตียวเซียนเอาแล้วเตียวเซียนเอาแล้ว เตียวเซียนเอาแล้วฟิงเกอร์เหรอ ยิงครับผม ยิงครับผม ปึ๊บ เกี่ยวต่มันก่อนนะฮะ ยิงเด้มาเด้มาเด้อารามาเด้ ปากเอาเด้ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับยิงนะครับ ผมจะออกเป็นทารอนก่อนเฟอร์เรตทูธนะครับน้องๆยิงไวไว้ก่อนนะ ยิงไวได้เปรียบครับผม ยิงไวได้เปรียบครับ ตอนนี้เทลรู้สึกว่าน่าจะกลับไปเติมเลือดนะฮะ เพราะจากที่ผมยิงไปโดนไปข้อหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ ยิงดิมาดิมาดิมาดิ ตีคลิปด้วยฮะ แหมมีพวกมาครับมีพวกมานะคอสมาแล้วฮะ โอเคครับ ปึ๊บ ปึ๊บระวังพุ่มไม้ครับผม
Beware of the brush.
วางหวานแล้วกันนะ แอบก่อนนะครับแอบก่อนนะครับ งานนี้งานหยาบพอตัวเป็นไงนะ ยืนรอเพื่อนอยู่นะตีคลิป ใครชอบใจคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็จะดีมากเลยครับมันไม่อยู่ครับตีป้อมดิอลิสโซนตรงป่าดิเพื่อนทำไมอลิสไม่โซนป่า โอ้ถ้าโดนตลบหลังทางนี้เสร็จเลยเนี่ย ไอ้มังก้ามาฮะมังก้ามาฮะ ผมไปช่วยกลางก่อนนะ สุก้ามาครับผม มีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้าเขาว่าน่ารักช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 ักอยากจะเห็นอยากสะบัดหมีตัวเป็น ยิงแม่งดิอารามมายิงมันเลยยิงแม่งเลย โอเคครับก่อนนะครับผมต้องลากมังกรมาก่อนนะ ตรงนี้มีซูก้าอยู่ตรงนี้นะฮะ ยิงดิก็มาดิซูก้าก็มาดิยิงนะยิงนะ เดี๋ยวนะมันมีเกาะอยู่วะ โอเค ปั๊มมาเดซูก้าก็มาเดผมมีโล่นะผมมีเคียวอยู่นะมาดิก็มาดิยิงนะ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  ยิงนะยิงนะ มึงไม่มีพันนิดโดดอันตีนะ ยิงนะแจ๊ ผมตีมังกรกัน ผมล่ามังกรมากันนะน้อง เทลอยู่นะ ปากเอาเดก็มาเดมาเดสุก้ามาเดสุก้ามาดิยิงนะยิงนะยิงนะ ยิงนะยิงนะ โอ้โหใส่ผมยับเลยอะใส่ผมยับเลยฝั่งตรงข้ามอะ ยิงนะยิงนะ ยิงนะจ้าเฮ้ยไม่ได้อะผมฆ่าสุก้าไม่ได้
ไม่ได้แดกกูหรอก
มีเทลอยู่โอ้โห ลงไปล่างกันหมดเลย ผมรู้ว่าสุก้าไปไหนสุก้าไป buff แดงครับน้องๆ สุก้าจะไป buff แดงมานะ ไปทันหรือเปล่าผมว่าไม่น่าจะทันนะ นาคอสไม่น่าไปด้วยแล้ว มันได้ไปแล้วครับ buff แดงมัน นี่ไง
โคตรมหาเทพเกรียนหัวเขียว
บอกแล้วว่าสุก้าไป buff แดงมัน ดีงามพระรามแปด โอ้นาคอสเพื่อนมังกรหน่อยเพื่อนเพื่อนไม่ตีมังกรเลยเป็นฟาร์มภาษาอะไรเนี่ยเพื่อน เอามังกรหน่อยครับผม ยืนนิ่งเลยยืนวับนิ่งเลยอะ <laughs> ยืนวับนิ่งเลยอะ เฮ้ยตรงกลางมีประเด็นอีกแล้วฮะ เด้ เรื่องศาสตร์เยอะเนาะ เดี๋ยวกูจัดได้อย่างสะสมซะด้วยไง เอาเรื่องละเอาเรื่องเลยอารมณ์เลือดน้อยทุกคน อุ้ยไม่โดนอ่ะ บ่โดนอารมณ์นะเฮ้ยนาคอสผมตายแต่ฆ่าอิมลี่ได้นะ ควรถือว่าดีนะครับ มาแล้วหมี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 มาแล้ว หมีเพนเดอร์หมีเพนเดอร์เขาว่าน่ารัก ชัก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 อย่าเฮ้ยมึงอย่า วางอติมั่วดิวะอลิส เอาอติไปใช้ในยามจำเป็นครับผม โอเคครับตัวหายไปแล้วตัวก้ามาตัวก้ามา น้องหมีมาน้องหมีมาน้องหมีมา ไปดิไปดิไปดิไปหามันหามันนี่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 
Pursue the enemy. Zuka.
ว่าไงน้องหมีมาเลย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  มาเลย มาเลยน้องหมีหวัดดีครับจัดแล้วให้สะสมใช่ไหม
หน้าอะไรกูดีนะ
มาดิอยากสะสมจังเลยอยากสะสมจังเลย นะคนผมอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยเอามังก้าดิ มังก้าเนี่ยเอาดิเอาดิเอาดิ
An enemy has been defeated.
เอาดิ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 
An ally has
อยากสะสมจังเลยอยากสะสมจังเลย
An enemy has been defeated.
ยิงครับผมยิงครับผม เดี๋ยวมาทำลายเดี๋ยวมาทำลายเดี๋ยวก็ยิงนะยิงนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อยากสะสมจังเลยอ่ะ จะให้สะสมเหรอ เดี๋ยวครับจะได้ทารอนแล้วครับน้องๆเขาได้ยิงกระจุยกระจายบอกเลยฮะ ขนาดยังไม่มีเฟลตทูธนะครับน้องๆยังขนาดนี้นะฮะปัดเดรามยิงนะยิงนะยิงนะยิงดิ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  ยิงดิยิงดิโอ้ย อ้าวอ้าว เดี๋ยวนะหมีมาฮะถอยก่อนนะถอยก่อนนะ น้องหมีมามึงไม่เห็นหมีเนี่ย สาบานว่าไม่เห็นหมี ใครเข้าไปเฮ้ยฮัลโหล เอ้ยสวยเพื่อนสวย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 อยู่สวยอยู่ เอามาดิเอามาดิ
An ally has been
นี่ไงมาดิ มาดิโผล่หน้ามายิงนะ หมีโอ้โห โอ้โหสะดุ้งสะดุ้งเลยปากแรกเรียบร้อยไม่เงยไม่ตาย รอดไปอะ ยิงดิยิงดิมาดิเอาอีมิลี่ทำไรอะมาดิครับก็มาดิครับก็ยิงก็ยิงก็ยิง ก็ยิงก็ยิง
อาโซกาตายแล้ว
อ้าวเทลผู้รักชะตากรรมรักเพื่อนรักเพื่อนเหรอรักเพื่อนเหรอครับผม
ป๊อกเด้งสองดอก
แหม ช่างงามเหลือเกิน double kill รักเพื่อนรักเพื่อนก็เรียกว่ารักเพื่อนอย่างเงี้ยแหละ ตีมังกรก่อน รักเพื่อนไงรักเพื่อนไง เพราะฉะนั้นก็ตายไปซะดิเลยเนี่ย เดี๋ยวนะผมต้องตีมังกรก่อนครับ เอาเฮียไปก่อนไม่ตาย เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวมังกรไม่ตายจะโดไม่ตายเฉยเลย รักเพื่อนก็เรียกรักเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวผมจะตายเอานะ เสร็จเลยแม่งเสือกไม่ตาย damage ไม่พอรู้สึกมายิงคลิปตัวนี้ไง บัตรสรบ ผมยิงมากังก้านะ มึงรู้ไหมว่ากูใช้มานานแค่ไหนในการเหยียบปักหวานเนี่ย ไอ้ห่ามากังก้าเฮ้ยสวยเพื่อน สวยครับผม ต่อไปผมจะออกเป็นฟอเรสทูนะครับน้องๆยิงแบบตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตาม
An ally
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นๆดิเพื่อนฮัลโหล เดี๋ยวนะนาคอสมี buff ฟ้าอยู่นะผมไม่ต้องห่วงนะ ผมฟาร์มตรงนี้ก่อนนะ จุด เดี๋ยวเสียระวัง เดี๋ยวเสียระวังเตียก เรียบร้อยผม ลองพุ่มไม้นะจ๊ะ น้องเดวโผล่มา ยิงนะเดี๋ยวผมปักบานตรงนี้ก่อนนะ กันสุก้ามาอ้อมหลังไอ้พวกนี้มันหัวหมอน้อง พวกลูมาครับ เอาแล้วเพื่อนเข้าแล้วเพื่อนเข้าแล้วมากันกล้าทำไมโอ้โหแรงมากฮะ มันกล้าแรงมากครับ ยิงดิยิงนะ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  สุก้าแม่งรอเข้าอยู่เว้ย บึก หนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอนี่ไงจัดได้สะสมมาล่ามาดิอยากสะสมเหลือเกิน เฮ้ยบากันก้าไปกลับ ยิงบ้านสวัสดีครับผมอารามสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีโอ้โหผมไม่ตายผมยังอยู่แต่ผมใช้เคียวแล้วผมกำลังจะตายเรียบร้อย เฮีย <laughs> ออกเข้าไปแปดแล้วอ่ะ โดนชัดดาวเลยอ่ะกดติดบัทันเด้ อีมิลี่น่าจะอยู่ในบัฟแดงครับคน สวัสดีครับผมนี่ไงมาเอามันนี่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 ตามไหม โอ้แม่งหนีรอดอ่ะจริง ยิงนะโว้ย ตี dark หน่อยเพื่อนตี dark หน่อยตี dark หน่อย อยากได้ dark เลยเกินนะตอนเนี้ย เปิด dark หน่อยเปิด dark หน่อย นี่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  ดูป่าหน่อยดูป่าหน่อยเฮ้ยอลิสเปิดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเอาอีมิลี่ก่อนเอาอีมิลี่ก่อน เอามันดิเอามันดิมันดิ เอามันดิมันดิมันดิ เอามันไปไหนอะ ยิง ยิงเรียบร้อยป้อมกลางป้อมกลาง ป้อมบนด้วย เดี๋ยวผมไปฆ่าหมีก่อนนะเฮ้ยผมไม่มีนี่ด้วยนะ ไม่มีเคียวแล้วด้วย เฮ้ยมันมีเทลซ้อนมีเทลซ้อนมีเทลซ้อนถอยมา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  ถอยมาถอยมาถอยมา อยู่เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะ อยู่เยอะอยู่เยอะ อยู่เยอะครับผม อยู่เยอะครับผมแตกครับอารัมแตกครับ เอ้ยบอโดนเด้ สวัสดีน้องหมีสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเอ้ยถอยก่อนถอยก่อน สวัสดีครับผมแม่งรอดว่ะ ใครเนี่ยบังก้าแหมเลือดเต็มใช่นะ พาเทลมาด้วย ยิงดิมาดิเลือดเต็มก็มาเฮ้ยสวยนาคอสเพื่อน เรียบร้อยดิมากันก้าอย่าซ่าแน่
ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
หิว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  หิวเหรอหิวเหรอเอ้ยหิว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 เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนหรอกเอ้ยเฮ้ยเจ้านาคอสจะบ้านนาคอสตีนาคอสตีโอ้โหสวยเพื่อนเอามันมึงตีบ้านดิเพื่อนโอ้โหนาคอสตีบ้านชนะไปแล้ว โอ้ยเอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ย ถ้านาคอสตีบ้านก่อนผมว่าชนะนะถ้านาคอสโดดไปอีกฝั่งอะ อย่างฉันสมเลย นี่ไงดูทารอนผมแล้วก็เป็นไงน้องๆยิงแรงไหมฮะไม่ต้องใช้โอมิอาร์มครับเพราะเราไม่ได้มี skill แบบ auto แบบทันทีทันใดนะฮะ ผมได้นี่แล้วโดดเลือดใหญ่ฮะ ผมตีมังกรก่อน ตีมังกรก่อน จะกล้าอยู่ตรงนู้นนะฮะ ได้ไข่มังกรแล้วบายฮะ solo queue คนเดียวได้ฮะ เพราะว่าเรามีโอมิอาร์มเอ้ยไม่ใช่โอมิอาร์มนี่ฟอเรสทูธนะฮะ ต้องขออภัยฮะฟอเรสทูธกับไอ้ไหนเอ้ยระวังพุทป่าระวังป่าระวังป่า แล้วผมมีดูดเลือดใหญ่แล้วด้วยตอนเนี้ย ดูดเลือดจะคลิปก่อนนะ ตี dark หน่อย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  เปิดเลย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 มันอยู่บนมันอยู่บนมันอยู่บนสี่ตัวเปิดเลย เปิดเลยครับผมเปิดเลยครับผม ผมไม่กลัวสุก้าแล้วนะผมว่าผมมีไข่มังกร ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอเคสวยครับ แล้วกลับบ้านก่อนป้อมบนป้อมบนป้อมบน ไม่ต้อง warp ครับ ปักหวานตรงนี้แหละ กันในพวกหัวหมอเอ้ยสุก้ากับนาคอสกันฮะใครเป็นฝ่ายชนะเฮ้ยสูสีสูสี โอ้โหโอ้โหโอ้โหเพื่อนผมตายเฮ้ยตายทั้งคู่เลย ไรวะ ใจเย็นเด้ใจเย็นดิเพื่อน เย็นไว้เย็นไว้พ่อนุ่มพ่อนุ่มเย็นไว้ อีบิลลี่เดี๋ยวยิงนะกูยิงนะ ต้องเรียกมังกรออกมาก่อนนะไม่ได้เลยฮะ ปากยิงเด้ยิงเด้ ยิงนะโอ้โหดูอีบิลลี่โดนแล้วน้อง อย่างเยอะไอ้ซูก้ามาเดี๋ยวมันอ้อมหลังนะผมต้องปักหวานก่อน โอเคครับผม ต้องปักหวานกัน ยิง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 
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
ยิง ยิงดิมาดิมาดิมามาดิโอ้โห
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
มาทั้งตี้อะมาทั้งตี้อย่างนั้นนะบอกเลย
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้ง
มาทั้งตี้อย่างนั้นอะ โอ้โหเรียบร้อยหาย
โหดเลยแค่เทพขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
หมดทั้งตี้ครับผมเหลือซูก้ารอดเป็นตัวเดียว โอ้โหแม่งก็ถอดเลยแค่ โอ้โหซูก้ามึงมาให้กู mega kill ซะดีๆอะ โอ้โหเนี่ยนะ เฟอร์เลโทสบวกกับทารอนครับอานุภาพมันช่างร้ายแรงอะไรขนาดนี้ มันจะโหดเกินไปแล้วเอามาดิสุก้ายิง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  ยิงเรียบร้อยเอสโอ้โห คนเดียว5ตัวคนตัวเลยแค่ โอ้โหเดียวโอ้โหนี่ว้ากลับบ้านเลยครับผมโอ้โหแม่งโคตรโหดเลยสัตว์ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผมจะชอบคลิปนี้นะครับโอ้โห ชิวๆคนเดียวอ่ะโอ้โหสบายใจ เนี่ยแหละครับ ถ้าเกิดพี่ออกโอมิอาร์มนะครับบอกเลยนะไม่ได้แดก5ตัวนี้แน่นอนนะเพราะว่าอะไรนะครับโอมิอาร์มเนี่ยนะครับ เงื่อนไขของการใช้โอมิอาร์มคือ skill 1ครั้ง <coughs> นะครับ skill 1ครั้งและสามารถโจมตีพิเศษนะครับหรือว่าคล้ายๆกับพวก true damage ได้1ทีนะครับแล้วก็ต้องรอ cooldown ด้วยครับผมถ้าจำไม่ผิดมันรอ cooldown ปะเดี๋ยวไปดูเนี่ยครับโอ้โหดู MVP อะครับนี่7ดาวนะครับสำหรับใครที่บอกว่า พี่นะครับเอ้ยมึงต้องไปเล่นระดับ5-60 ดาวเงี้ย100 ดาวเงี้ยกองเลี้ยงเงี้ยไม่ต้องห่วงครับ <laughs> สมัยก่อนตอนที่ติดระดับประเทศนะครับก็ ตบพวกคนดังจนร้องไห้มาแล้วนะครับ <laughs> นะครับถ้าใครไม่เชื่อก็ไปถามพวกทางด้านของแฟนคลับในนีโม่พี่ได้นะครับว่าจริงหรือเปล่านะครับ <laughs> นะครับเนื่องจากว่าไปทำงานนะครับก็ไม่ค่อยได้เล่นนะบางทีนะวันนี้ก็มาทำนี่ดูฮะ14ตาย2 assist 5ครับผมดู damage ที่ทำนะฮะ นี่ดูของนี่นะจำมาไปใช้ครับส่วนตายเกิดเนี่ยนะครับสามารถสลับได้กับทางด้านของไอ้นี่ได้นะ ทางด้านของเคียวนะครับแล้วก็สามารถออกโล่ได้นะถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับ ยังไงอะฝั่งตรงข้ามแบบ ตัวเยอะแบบตัวล้วงเยอะนะครับก็ไม่ต้องเอาเฟลทูธนะครับ ขึ้นโล่แทนนะครับ ตรงมือ ง่ายๆนะครับตรงมือทำ damage ไป150,000มันจะโหดเกินไปหรือเปล่าวะไอเด็กคนนี้นะฮะโอเคนะไหนมาดูซิ item นะครับเดี๋ยวดู item ก่อน นะครับว่ามันน่าจะมี cooldown นะพี่ว่านะครับ ไหนนะโอมิอาร์มนะ หลังใช้ไปแล้วนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีนะภายใน2วินะครับ มี cooldown หรือเปล่านะไม่มีนะ หรือเปล่าไม่ใช่นะครับเพราะมันไม่เกี่ยวกับเอลสุนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย